Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชมความน่ารักของน้องหมากันต่อระหว่างน้องหมากับเจ้าของใครจะน่ารักกว่ากันโดยเฉพาะทาสน้องหมาเหล่านี้
น้องๆชื่ออะไรบ้างคะ
อ่าสองถุงนะคะ อันนี้อันนี้ถุงทองค่ะ แล้วก็นี่ถุงเงินเป็นพี่น้องกัน
โอ้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวเมียค่ะ ตัวเมีย
ตัวเมียทั้งคู่เลย
ทั้งคู่ค่ะ
โอ้เสียดายไม่มีตัวผู้อยากจับไข่
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าตัวผู้อยู่ที่บ้านไข่จะฝ่อหมดแล้วค่ะ
โอ้จริงเหรอทำไมล่ะ
ค่ะค่ะ แก่แล้วไงคะ
ความซนค่ะของน้องๆที่พี่ปุ้ยเคยเจอแล้วรู้สึกปุ้ยรับไม่ได้ทำไมดื้ออย่างนี้ลูก
ก็คงจะแบบว่าไปกัดเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกอย่างเงี้ยตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ซนแล้วค่ะ ตอนนี้โตแล้วค่ะ นอกจากเรื่องเฟอร์นิเจอร์ก็คงจะแบบว่าเวลาเห็นหนุ่มหล่อๆน้องจะไม่ได้เลยค่ะ
น้องจะคันน้องจะคัน
คันใช่ น้องจะเกาตลอดเวลา น้องมีความคันไม่รู้คันตรงไหนแม่ก็พยายามดูก็ไม่ได้เป็นโรคผิวหนังนะ
แล้วสเปคของลูกๆค่ะที่รู้สึกว่าโอ้โหอย่างเงี้ยเจอผู้ชายแบบนี้เข้ามาแล้วลูกวิ่งเข้าหาเนี่ยแบบไหนอะ
โอปป้า โอปป้าเลยค่ะ ใช่ค่ะ ต้องแบบว่าหล่อๆฉันรักเขา
ตีหล่อสูง ทีนี้ค่ะเวลาคุยกับน้องหมาเนี่ยคนปกติเขาจะมีคุยกันภาษาคนบ้างระบายบ้างแล้วก็พูดภาษาน้องหมามั่งห้องแง้วแง้วพี่ปุ้ยค่ะคุยภาษาคนหรือภาษาหมา
ที่คุยอยู่เนี่ย พี่คุยกับหมาหรือคนคะ
หมา แสดงว่าคุยกับลูกเนี่ยคุยภาษาคนหรือภาษาแบบสุนัขก็กุ๊กกิ๊ก
เสียงสองใช่ไหมอ่ะก็มีบ้างค่ะ
อ่า
บางทีก็เออเนี่ยแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีได้เจอค่ะ
จริงเหรอแล้วลูกเป็นไงคะตะกุยออกอยากออกจากบ้านเลย
ตอนนี้ก็อยากออกจากบ้านแต่ไม่จะบอกลูกว่าอ่ะที่ลูกทักอยู่เนี่ยไม่ใช่โอปป้านะลูกอันนั้นเพื่อนสาวแล้ว <laughs> เพื่อนสาวนั่นเลยผิดแล้วลูก
แล้วถ้าเกิดคุยภาษาน้องหมาแล้วคุยแบบ อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เอ้าน้องลองคุยซิคุยได้ไหม
อะ โอ้นางคุยอะนางบอกช่วยหนูทีหนูไม่อยากอยู่กับแม่คนนี้ กี่ขวบแล้วพี่ปุ้ย
แปดขวบแล้วค่ะแปดขวบ
หน้าเด็กมาก
ใช่ดูเป็นเด็กก็เหมือนแม่ไงแม่ก็แก่แล้วก็
แม่ฉีดไหม
<laughs> แม่ไม่ฉีดแม่ดึงเลย
แม่ พูดแล้วก็อยากเห็นตะเข็บเลยแหม สุดท้ายค่ะอยากให้มองกล้องนิดนึงแล้วก็อุ้มน้องหมาเนาะน่ารักน่ารัก
ความน่ารักของน้องหมาและยังไม่หมดนะครับพักสักครู่ละช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมค่ะกอบแก๊บเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากความชอบของน้องหมาค่ะกลับกลายมาเป็นโรงแรมเลยนะคะรักน้องหมาเปิดโรงแรมสำหรับมีน้องหมาเข้ามาพักได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โรงแรมของเราเป็น Pet Friendly นะคะ เพราะว่าเรารักน้องเหมือนกัน เราก็เลยอยากให้ทุกคนที่มีน้องน้องเหมือนเป็นครอบครัวเนอะเอามาน้องมาพักที่นี่ได้
ต้องเล่าความซนนิดนึงเพราะว่าเราต้องเจอมาเยอะแน่เลยเปิดโรงแรมความซนของน้องหมาที่คุณแอนเคยเจอแล้วรู้สึกโอ้ยแอนตกใจมากคืออะไรคะ
อันนี้น่าจะเป็นสายทำลายบ้านนะคะ กัดของอะไรอย่างนี้เนาะเป็นธรรมชาตินะคะ
จริงเหรอคะ แล้วแม่ดุยังไงบ้าง
แม่ก็ไม่ดุอะค่ะรักลูกอะเนาะ
อ่า โอ้แล้วคุณเล็กล่ะคะเคยเจอสุนัขที่แบบว่าโอ้ยเลี้ยงมาแล้วแบบลูกดื้อจังเลย
จริงๆไม่ค่อยมีนะคะ
ในเมื่อสุนัขที่เลี้ยงไม่ดื้อไม่ซนคนล่ะคะซนไหมคะ
ไม่ซนค่ะ ไม่ซนค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุยกับน้องหมานิดนึงส่วนมากนี่เวลาคุยกับน้องหมาเนี่ยคนเขาจะคุยกันภาษาคนหรือว่าภาษาสุนัขเล่นงุ้งงิ้งอันนี้เราคุยภาษาอะไรกันคะ
ภาษาคนค่ะแบบลูกแม่งูนงิงงันงูนกุ้งกิงงุงงิงอย่างเงี้ยแหละอืม
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ยู เคค่ะ
น้องยูเคกี่ขวบแล้วคะ
หกขวบแล้วค่ะ
โอ้สุดท้ายค่ะรักโชว์กล้องนิดนึงค่ะกับน้องยูเคค่ะ
ยู เค
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ